สวัสดีค่ะ โอ้ยดูพระจันทร์ พระจันทร์กำลังสวย จันทร์กำลังสวยเลยค่ะ มาบ้านญาติ มาบ้านญาติเตรียมของขึ้นศาลพระภูมิพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี มานอนค้างอยู่ที่นี่เลยค่ะ กำลังจัดของขึ้นศาล อากาศดีดีแต่ยุงเยอะค่ะ บรรยากาศ บ้านสวน มีที่เลี้ยงปลาด้วยนะคะ เป็นยังไงเนาะบ้านพี่น้องฝนตกกันอยู่บ่เนาะ นี่ปลานิลค่ะ บรรยากาศ ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ กำลังจะเอาศาลขึ้นกัน ศาลสีทอง เดี๋ยวจะล้างศาลกัน พรุ่งนี้จะได้เชิญขึ้น เป็นที่ตั้ง ค่ะ จัดเตรียม วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรมาก ขับรถมาบ้านญาติมาทำศาล บรรยากาศ ท้องไร่ท้องนาท้องทุ่ง บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงเนาะฝนตกโอ้ยออนซอนปลาค่ะ ซอนปลาที่เลี้ยงปลา ปลากระชัง มีปลาขาย ปลูกผัก นี่ก็ผักอีตูใบแมงลักค่ะ เต็ม ไม่อดไม่อยากเนาะแถวภาคอีสานแถวบ้านเฮา หลายผัก ผักแพรว ก็ย่างปลา โอ้นี่ ตัวเล็กแท้ ตัวเท่าหมูนี่ ธรรมชาติบ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านๆ เห็นไหมคะ นี่กำลังสั่งเตานี่ จะไปใช้ที่บ้าน จะทำฟืน ถ้าเอาเป็นเตาอย่างนี้ฟืนใหญ่ๆ มันใส่ไปไม่เข้าไม่ได้นะ มันต้องใช้แบบนี้ กำลังสั่งทำร้อยหนึ่งเดี๋ยวจะจ่าย เอาไว้นึ่งข้าว ไว้ทำต้มนู่นนี่นั่น เผาปลา อาหารหลักหมดนี่
อาหารนะมันหมูกับ ปลา หมูกับปลาเผา
ส้มตำปลาเผาค่ะ อาหารหลัก
เออปลาเผา
ข้าวเหนียวก็ซะอยู่เนี่ย ปาด
เออได้สิ
บ้านหลังนี้
เพื่อลูก
ไม่อดไม่อยากอืม
ข้าวก็ได้ เตี้ยระยะ
มีเห็ดด้วยค่ะ มีเห็ด มีเห็ด ไปไหนก็ไม่พ้นนะ ส้มตำ ตำส้ม ส้มตำ
ขาดบ่ได้นะ
อืม
ไปทางไหนก็ได้
เออ
ไปเที่ยวก็ยังส้มตำ
<laughs> เข้ากรุงเทพส้มตำ
อ่า
ส้มตำ ไปถึงไหนก็ยังส้มตำเนี่ย โอ้ย เขากินหูฉลามยังส้มตำ ปลาตัวใหญ่น่า นะ บรรยากาศบ้านๆ มาถึงค่ำพอดีค่ะ มาถึงหกโมงแล้ว กว่าจะเข้าหมู่บ้านอีก พอดีจะได้ขึ้นศาลก็เลยมาเตรียม เตรียมศาล เตรียมที่ขึ้นศาล เตรียมของเซ่นไหว้ค่ะ นะ บรรยากาศ โอ้ย งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า โอ้ย ขากหลายพี่น้องเอ้ย งามใบหน้ามาสู่วงลำ เราเล่นกันเพื่อสนุก บรรยากาศค่ะ บ้านมะกะถินไหม ซอนครับ ผักหญ้า นี่แหละค่ะ อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง อยู่แบบบ้านๆนะคะ ถ้าอยู่แบบคนเมืองก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง นะ อยู่แบบชาวบ้าน อยู่แบบบ้านๆก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง บรรยากาศยามค่ำคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกันนะคะ ทำพิธีขึ้นศาลค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ